เคยไหมคะทุกคน เงินเดือนไม่พอใช้ เดือนชนเดือน เงินเดือนได้มากี่ทีกี่ทีก็หมดไป ทุกครั้งก็หมดไปกับหนี้หมดเลย วันนี้ปิ๋วมีเคล็ดลับเก็บเงินดีๆ ที่ใครหลาย ๆ คนรู้แล้วจะต้องเก็บเงินได้อย่างแน่นอนค่ะ เคล็ดลับข้อที่1นะคะ เราจะแบ่งสัดส่วนของเงินเดือนของเราออกเป็น 50% นะคะ เก็บไว้ในโหลใบที่1ค่ะ อาทิเช่น ถ้าเรามีเงิน 20,000 บาท เราก็จะเก็บเงินจำนวน 10,000 บาท ไว้เอาไว้สำหรับการใช้จ่ายที่จำเป็นในชีวิตของเรา อย่างเช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่า ค่ากิน ค่าผ่อน ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการใช้ชีวิต ซึ่งถ้าเงินไม่พอ เราก็สามารถตัดค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่ไม่จำเป็นออกได้แล้วเหลือแต่ที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น
หมดแล้วนะตังอะ โอ้โห
โหลใบที่2นะคะ ก็จะเล็กลงมานิดนึงนะคะ เราจะเอาไว้ใส่เงินสำรองระยะยาวค่ะ โดยคิดเป็นสัดส่วน 30% ของเงินเดือนค่ะ เป็นเงินเก็บสำหรับแผนในอนาคต เช่นพวกเงินดาวน์รถ เงินดาวน์บ้าน เงินแต่งงาน หรือแม้กระทั่งเงินสำหรับเลี้ยงดูลูกในอนาคต และโหลใบสุดท้ายนะคะ เป็นโหลใบที่3ค่ะ โดยโหลใบนี้นะคะ เราจะแบ่งเงินในสัดส่วนของ 20% ของรายได้นะคะ เพื่อเป็นการลงทุนต่อยอดทางอาชีพของเรา เพื่อจะสร้างรายได้ในอนาคตค่ะ ใครที่อยากมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาทิเช่น พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องมีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อมาขายไป หรือการขายของแบบไม่สต็อกสินค้า เดี๋ยวนี้ใครๆก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ได้ เราได้กำไรมาเราก็เก็บ และสามารถเพิ่มตัวเงินต่อได้อีกนะคะ รู้แบบนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากมีเงินออมก็ต้องให้ความใส่ใจ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการออมให้มากขึ้น พร้อมอัปเดตการเงินอยู่เสมอนะคะ เพื่อตัวคุณเองและอนาคตของคนที่คุณรักค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่มีไอเดียดีๆนะคะ ในการเก็บออมเงินก็สามารถแชร์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ
ไอรินสันทราย สุขใจทุกครั้งที่กลับบ้าน